ท่ามกลางภูเขาและทุ่งนาเขียวขจีของอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีที่พักที่น่ารักขนาดนี้ซ่อนตัวอยู่ เป็นที่พักที่ตอนเช้าเราสามารถตื่นขึ้นมาดูหมอกได้ แล้วอากาศดีเย็นสบายตลอดทั้งปี ปักหมุดมาที่นี่เลยบ่อเกลือริเวอร์ฮิลจังหวัดน่าน ที่นี่เป็นรีสอร์ทขนาดไม่ใหญ่มากมีไม่กี่หลังทำให้รู้สึก private และได้มาพักผ่อนจริง ๆ ซึ่งวันนี้เราพักกันที่ห้อง Premier One Bedroom Oasis Villa ห้องคือน่ารักมาก เป็นไม้เกือบทั้งหมดให้ความรู้สึก cozy อบอุ่น มีสระให้แช่ตัวริมระเบียง และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ และในส่วนของห้องนอนก็กว้างขวาง เตียงนุ่มนอนสบายมีแอร์ให้ด้วย แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวในที่พักเลย พวก amenity เนี่ยก็มีให้ครบ และพอตัดภาพมาที่ตอนเช้า เราจะเห็นหมอกลอยต่ำๆจากหน้ารีสอร์ทได้ คือดีมากสดชื่นสุดๆ นอกจากนี้เขาก็จะมีกาแฟ drip ให้เราชงเองได้ พร้อมทั้งมีเซตอาหารเช้าแบบพื้นเมืองให้ด้วย รสชาติเข้มข้นแบบอาหารเหนือแท้ๆ ยังไงถ้าใครจะมาเที่ยวน่านต้องปักหมุดที่นี่ไว้เลยนะ คือดีมากจริงๆ